สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาทอดปลาทูเนาะ ซื้อปลาทูสดมาเจ้า เอามาทอด ใส่แป้งอย่างน้อยๆเจ้า แป้งนี่เปิ้นผสมเครื่องมาเรียบร้อยแล้วเนาะ บ่ต้องไปใส่ซีอิ๊วน้ำป๋าพริกไทยแหมเจ้า ทอดแล้วเฮาจะกิ๋นแบบนี้ก็ได้ ธรรมดานี่ก็ได้ มันก็ตึงลำอี้นะ ผ่อตาเจ้า ทอดปลาทูเจ้า ทอดปลาทู น้ำมันนี่บ่เป๋นหยังเจ้า ป้าดาวก่ำลังทอดไก่ข้างเดียวเนาะ จะได้ทอดปลาทูแล้วก็ทิ้งเจ้า มานะเจ้า ป้าดาวทอดปลาทูหั้นนะเจ้า ทอดกิ๋นกับข้าวแบบนี้ก็อร่อยเจ้า กิ๋นกับแก๋งผักแก๋งไม้ล้ำไปเนาะ แต่ผักก็กิ๋นนะเจ้า เอาลวก เอาลวกกิ๋นนี่จ้ะ หอมหอม มันเป๋นน้ำมันทอดไก่อะเนาะ เหมาะเจ้า ทอดปลาทูทอดปลาทู ทอดแล้วก็เอากับข้าวกินแบบนี้แหละเจ้าอร่อย บางคนก็เอาไปกับน้ำพริกกันนะแต่ ชอบไผ่ชอบมันเจ้า ชอบใครชอบมัน พอดีได้ปลาทูสดมา ซื้อมาประมาณ5 ตัวนี่แหละเอามาทอดแค่3 ตัวเนาะ ตัดหัวทิ้งเจ้า หัวมันจะมีที่กิน ล้างให้สะอาด คัดเกลือคัดแป้งเจ้า คัดเกลือคัดแป้งเวลาล้างตัดหัวทิ้ง แล้วเครื่องในออกล้างให้สะอาดเจ้า เป็นพวกปลาพวกอย่างนี้เขาเอามาทำคนเดียวดีนะเจ้า เพราะว่าเขาล้างกับมือเนาะ แต่เวลาเขาไปซื้อติดเป็นขายอะเจ้าเขาก็บอกฮู้ว่าจะล้างแบบไหนมันก็ ล้างเพียงน้ำเดียวค่ะ ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าทอดปลาทู ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า พบกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเนอะจำได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ